เนี่ยมันมีฟองขึ้นตรงทุ่นตลอดเลยนะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยทีเผลอทีเผลอ มาทีเผลอมาทีเผลอ เฮ้ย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  หนักๆครับหนักๆครับอืออืออือปลาอะไรครับเนี่ย ยังไม่โผล่นะครับอืออืออือเอ็นรีดน้ำดังปี๊ดปี๊ด อือโอ้เห็นตัวแล้ว หงายหงาย เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงหมายแล้ว นี่เลยครับนะ ว่าจะลงแถวนี้ครับ เดี๋ยวสำรวจหมายสักแป๊บก่อนนะครับนะว่าจะลงหน้าไหนได้บ้างครับ เอาละครับนะครับผม เดินสำรวจมาแล้วครับ มาได้ตรงนี้แหละครับ หน้านี้ถึงจะพอลงได้นะครับ เดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยนะครับผม เอาละครับ จัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ เอาแล้วนะครับนะครับว่าแล้วก็มาเคล้าเหยื่อกันนะครับผมเหมือนเดิมเหยื่อที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือเหยื่อตกปลาบันโจนะครับเหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงนะครับผม นี่นะครับบันโจเหยื่อตกปลาบันโจเพจนะครับผม เพจเหยื่อตกปลาบันโจไลน์บันโจและเบอร์โทรของเหยื่อตกปลาบันโจนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปในช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับ เทลงไป นี่แค่นี้พอแล้วก็ใส่น้ำเป็นเหยื่อที่ใช้ง่ายครับนะ มือใหม่มือเก่านะครับไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรครับผม ฉีกซองผสมน้ำตกได้เลยครับผม อ่ากลิ่นโปรตีนนี่โชยเตะจมูกมาเลย นี่ครับเรียบร้อยเคล้าใส่น้ำเอาแค่มันหมาดแค่นี้ก็พอแล้วครับผม นี่ครับนะ เอาเพียงแค่หยิบจับกันเป็นก้อนแบบนี้ก็พอแล้วครับผมเรียบร้อย กาแฟหอมๆยามเช้ากันเลยครับ เอาแล้วนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับผม พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ Nava Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีอีกแล้วครับผม <laughs> ก็สำหรับหมายนี้นะครับผมก็คือคลองใหม่นะครับชื่อคลองว่าคลองใหม่นะครับอยู่ในเขต อำเภอพัฒนานิคมนะครับ สำหรับหมายนี้นะครับ เราเคยมาครั้งหนึ่งเรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อประมาณ อี พี ที่แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองประมาณนั้นนะครับผม วันนี้ก็เลยลองเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง มาลองดูครับแต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนครับนะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นๆครับลมแรงมากนะครับ ก็ <coughs> ทุกอย่างก็พร้อมหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะตกกันที่ระยะสามสิบหกนะครับผมตกแบบ ไม้ตายนะครับหนึ่งตะขอนะครับผม สายที่ใช้นะครับเป็นสายตราคิงนะครับ สายเมนเบอร์ สองจุดห้า ชิ่งหน้าเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ ตะขอที่ใช้นะครับผมเป็นเบ็ด ทรงจินุนะครับตูดถ่วงนะครับผมจากร้าน Slayer Fishing นะครับเบอร์หนึ่งนะครับผมแล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็ เหยื่อคุณภาพโปรตีนสูงเหยื่อตกปลาบันโจนะครับผมเอาละครับตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วว่าแล้วเราก็มาบีบเหยื่อกันนะครับนะ นี่เลยครับ ตะขอเดียวเลยนะครับวันนี้ สู้กันแบบตัวต่อตัวครับ <laughs> ก็เกี่ยวชิ้นขนมปังเหมือนเดิมนะครับตามสูตร นี่เลยครับ ไม้ตายหนึ่งตะขอครับผมจับจีบบีบตูดเรียบร้อยไม้แรกไป เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม <laughs> แต่ว่าไม้นี้นี่คือรถจะผ่านข้างหลังเราบ่อยนะครับนะมันเป็นถนนลูกรังครับเป็นบ้านสวนนะครับบ้านฟาร์ม อยู่ข้างหลังเรานะครับ ก็จะมีรถผ่านมาบ่อยแล้วก็ ลมก็จะตีขี้ฝุ่น หัวแดงมาที่เรานะครับ <laughs> แต่หนาวๆแบบนี้โอกาสแห้วสูงครับนะ มาลองดูครับ สภาพน้ำก็ลึกมากนะครับข้างหน้านี่สองเมตรกว่าเลยนะครับ คันสามหกนี่ เหลือเหลือแค่นิดเดียวนะครับน่าจะน้ำน่าจะเกือบสามเมตรเลยนะครับ โอ้ย ไม้ทิ่มหน้าครับ โหลมจริงนะวันนี้ มุมมุมกล้องมุมนี้อาจจะย้อนแสงสักนิดนะครับนะ ฝั่งนู้นมันแสงจ้ากว่าครับ แล้วตลิ่งก็ชันมากเลยครับ บัลลังก์นี่ขาหน้ายืดสุดเลยนะครับมันอาจจะขอกแขกหน่อยครับวันนี้ คือสภาพไม้ตรงนี้มันเป็นกอไผ่อยู่ข้างนะครับนะแล้วก็ตรงนั้นมี ต้นฉำฉานะครับ ที่โดนตัดลงไปในน้ำนะครับ ก็เลยเลือกจุดนี้นะครับเพราะว่าคิดว่ามันจะเป็นที่หลบอาศัยของปลาครับผม แล้วก็พื้นท้องน้ำข้างล่างจะเป็นขี้หลมนะครับเป็น คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นพวกเอ่อจอก หูหนูลอยเต็มเลยนะครับแล้วก็เพิ่งลอกไปเมื่อตอนหน้าน้ำมานี่เองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นขี้เลนหลมๆนะครับ ขยับครับขยับ ทุ่นขยับครับ เมื่อกี้เหมือนทุ่นขยับจึกนึง เช็คเหยื่อครับนะ แมว เงียบครับ โอกาสแห้วสูงละมั้ง มีตัวมากินไหมเนาะ ทุ่นขยับครับนะ ถอนอุ้ย เอาละครับมีถอนอยู่ครับนะ <laughs> แต่ว่าวครับ ถอนจะเอถอนจะเอ ต่อครับ โอ้รถผ่านบ่อยนะครับนะ ทุ่นไม่ลงทุ่นไม่ลง <laughs> มาแล้วครับนะเป็นชั่วโมงกว่าเลยนะครับกว่าจะเจอตัวแรกครับ ปลาตะเพียนน้อยครับนะโอ้ย แต้มแรกครับผมปลาตะเพียนน้อยเอาเก็บไว้ก่อนครับ <laughs> เป็นตัวประกันครับมันหมานมันหมานเนาะ เปิดหัวด้วยปลาตะเพียนน้อยครับ โอ้ชั่วโมงกว่าครับนะมันลมหนาวครับ ผมเองยังเริ่มคัดจมูกเลยครับ แต่มันก็มีเหมือนตอดจุกจุกยิกยิกบ้างอยู่นะครับแต่ว่าเหมือนมันไม่คาบโดนตะขอเบ็ดหรือยังไงครับ วัดไม่โดนสักทีนะครับเพิ่งจะโดนเมื่อกี้นะครับ จนสิบโมงครึ่งแล้วนะครับลงเบ็ดเก้าโมงครึ่งครับ ตอนนี้สิบโมงสี่สิบครับเพิ่งเจอตัวแรกครับ <laughs> อากาศมันหนาวนะครับ ถอน เริ่มมีตอดแล้วครับนะ ไหลลงโอ้โห ไหลจุดไปเลยครับเมื่อกี้ เนี่ยมันมีฟองขึ้นตรงทุ่นตลอดเลยนะครับนะ แต่มัน แต่มันไม่ ยังไงเนี่ย ถอนไหม หรืออะไร ถอนโอ้โห ถอนก็ว่าวครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ ถอน เออ นี่ <laughs> โอ้ กว่าจะเจอตัวนะพ่อเอ้ย นี่ครับนะครับปลาสร้อยนกเขาครับ โอ้ยต้องสายแล้วครับกี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงยี่สิบนะครับถึงจะเจอครับนะโอ้ นานมากเลยครับ ตอนเช้านี่ไม่เอาเลยครับตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นหน่อยนึงเพิ่งมีตัวมากินครับโอ้ จะถอดใจอยู่เลยจะกลับอยู่แล้วเนี่ย เงียบเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยทีเผลอทีเผลอ มาทีเผลอมาทีเผลอเก็บกล้องแล้วด้วย เฮ้ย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  หนักๆครับหนักๆครับอืออืออือยังไม่โผล่นะครับนะแล้วผมเก็บกล้องแล้วด้วยครับ โอ้โห ถอดใจแล้วมาตอนทีเผลอแล้วโอ้โหดูฟองข้างหน้าครับ ปลาอะไรครับเนี่ย ยังไม่โผล่นะครับอือหืออือหืออือหือ เอ็นรีดน้ำดังปี๊ดปี๊ด เอ็นรีดน้ำดังปี๊ดปี๊ด อืม นี่ครับขึ้นน้ำแล้วครับ ขึ้นน้ำแล้วนะเอ้ย โอ้มาทีเผลอครับนั่งตั้งนาน นั่งตั้งนานไม่กินครับ มากินตอนเก็บของครับ ไม่โผล่นะมันนะ เอ้ย เอ้ยงัดอย่างเดียวตั้งคันได้แล้วงัดอย่างเดียว อือหืออือหืออือหือดูครับอือหือ นะยังไม่โผล่นะครับ อือหือ มีแต่ขอเดียวไม่กลัวหรอกไปเลย อือหืออือหือ อือหือโอ้เห็นตัวแล้ว หงายหงาย นี่ โอ้ ยอมไหม ยอมไหมนี่ยอมแล้วโอ้ย ยัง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  ยังไม่ยอมยังไม่ยอมนี่ยอมมา ยอมซะเถอะเจ้าปลา นี่ โดนแล้วครับนะ อุ้ยมาจังหวะเผลอครับ แล้วผมกำลังเก็บของด้วยนะครับกำลังเก็บกล้องด้วยครับ นี่เลยครับโอ้ ใส่ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำยังไงดีถึงจะไม่ประมาท ทำยังไงถึงจะไม่ประมาท โอ้โหซัดเข้าเต็มปากเต็มคำเลยครับนะ มีหลุดยากครับไม่มีหลุดหรอกครับโดน ปากบนสวยงามเลยนะครับ ปลดก่อน นี่ เรียบร้อยปลดแล้ว เอามาขี้โม้ก่อน เอามาหล่อเอามาหล่อ จก จกเหงือกจกเหงือก มาหล่อก่อนเอามาหล่อก่อน ตกน้ำอีกซะละ เบ็ดนักบุญอีกซะ <laughs> จกเหงือกก่อนครับ นี่ครับนะไซโลได้อยู่ครับโลกว่าได้อยู่ครับ นี่นะครับเออยีสกครับรอดเฮลแล้วครับ มาตอนเก็บของพอดีนะครับ นี่นะครับนะ เย้มัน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  อย่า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  เฮ้ย มาแล้วครับนะ ตรงนี้เลยครับอยากได้ตัวโตๆต้องเหยื่อตกปลาบันโจ โอ้ยมาตอนเก็บกล้องแล้วครับกล้องหน้าพอเก็บกล้องปุ๊บกินเลยนะครับนะ ผมถอดใจแล้วครับมันจะเที่ยงแล้วนะครับแล้วคือเงียบมาทั้งวันเลยนะครับ เงียบมาทั้งเช้าเลยนะครับตั้งแต่ เราลงเบ็ดเก้าโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เงียบแบบไม่ค่อยมีตอดเลยมีตอดไม่กี่ครั้งสองสามครั้งเองนะครับแล้วก็เงียบไปกันเป็นปลาน้อยตอด แล้วนี่กำลังเก็บของก็กำลังเก็บกล้องครับมาเลยครับ โดนเลยครับนะ <laughs> เออไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว สู้ต่อ นั่งต่ออีกสักห้านาทีนะครับนะ อีกสักสองสามไม้ดูครับ โอ้ได้ปวดแขนอยู่ จะมีมาอีกไหม โอ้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  เดี๋ยวประกอบกล้องใหม่ครับ <laughs> ต้องประกอบกล้องใหม่ครับนะ นั่งต่ออีกสัก สักแป๊บหนึ่งครับค่อยค่อยกลับครับ ปลาเริ่มกินแล้วครับมันกินเที่ยงเลยนะวะนะเพราะว่า ตอนเช้าอากาศมันเย็นครับปลาไม่เข้าเลยครับ อากาศมันหนาวนะครับ ก็ครับผมเอาละครับนะเดี๋ยวขอส่งงานหน้าๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับผม นี่มาแล้วครับลอดแห้วครับผม <laughs> แต่ว่ามีปลาสร้อยนกเขาแหลมมาตัวหนึ่งครับตัวนี้ปล่อยนะครับ สร้อยนกเขาปล่อยไปครับ แล้วก็เอ่อ ตะเพียนน้อยครับตัวเท่านิ้วมือครับเท่านิ้วโป้งนี่ครับตัวนี้ปล่อยนะครับ แล้วก็ ผลงานของเราวันนี้ครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวส่งงานตัวนี้นะครับ นี่เลยครับนะสำหรับวันนี้ครับผม เป็นยี่สกนะครับไซส์โลกว่าได้ครับเกือบสองโลได้นะครับสำหรับวันนี้ <laughs> รอดเท่าครับมาตอนจังหวะปิดกล้องพอดีนะครับแต่สำหรับช่วงเช้านี่คือ มีตอดบ้างครับเป็นปลาน้อยตอดครับแล้วก็เงียบแบบ สองสาม ชั่วโมงเงียบมากเลยนะครับจนเมื่อกี้ผมเก็บกล้องนะครับ ก่อนที่จะโดนตัวนี้คือผมเก็บกล้องสองทุ่นไปแล้วนะครับ แล้วก็มากินจังหวะที่เก็บกล้องพอดีนะครับก็ได้งัดกันอยู่พักหนึ่งได้ปวดแขนอยู่เหมือนกันก็ถือว่ารอดแห้วครับ <laughs> คนมันจะหมานนะนะ <laughs> ก็เอาละครับผมก็สมควรแก่เวลานะครับนะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันวันนี้ครับผม นี่เลยครับฝากไว้ด้วยครับนะสำหรับเหยื่อตกปลาบันโจครับถ้าอยากได้ตัวโตๆต้องเหยื่อตกปลาบันโจ โอ้โหมัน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 ครับนี่ครับยี่สกไซส์งามๆนะครับนะ เอาละครับ เรียบร้อย ก็เอาละครับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันรอดแห้ว <laughs> นาทีสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่หมายธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับนะเดี๋ยวจะพาไปลุยหมายธรรมชาติหมายต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้NAVA CHANNEL ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้จบแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย